ารสี่ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ผมใน
ใช่
YouTube ฟังลุง เพื่อจะ
นี่เรา
เพื่อน FC ใน YouTube คือ
ไหนอย่าไปเอา
เขาจะ ไม่คือเป็นอคติครับ
ไม่คือแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ใช่เผื่อเขาจะได้ฟังได้ยินลุงพูด
สติคือ
ใช่ ว่า
เรา
คนเราใช้ชีวิตอย่างไรทุกวัน ว่า รุ่น <chuckles> เขาเรียกอะไรนะน้ำท่วม สึนามิน้ำท่วมแล้วก็มาแผ่นดินไหวทุกวันเนี่ย
โอ้
เราต้องใช้ชีวิตยังไง
โห
ใช่ครับ
มันลกอันนี้มันกว้างๆเลยนะ
อาครับ
อืมเขาเรียกกว้างๆ
อา
ใช่ไหม พูดแบบนี้คือความ กว้างของ การดำรงชีวิตอยู่ทุกวันน่ะ สติ สติ สติ
สติมาปัญญาเกิดไม่ใช่ครับไม่ใช่
เป็น เขาเรียกว่าพรหมวิหารสี่
อา ผมนะฮะเสียอะ
เขาเรียกอะไรนะ
สวัสดีครับหนึ่งคนดูคืออยู่กับลุงแก น่าจะ สอนให้เรา รู้ว่า
คิดก่อน
สี่คนดูสี่คนดูสี่คนดูแล้วครับผมใน YouTube ไลฟ์สดไลฟ์สด คือว่า ผมอยู่กับลุงพอลุงแกให้ความคิดผมได้ดีมากคือว่าเราต่อไปเนี่ยเราต้องใช้ชีวิตอย่างไรให้ มั่นคงกับ มันอยู่ยากครับทุกวันเนี่ย ชีเอาจริงๆจากแผ่นดินไหวเนี่ย ลุง จะใช้ความคิดเห็นยังไง ว่า จากที่เราต่อจากเนี่ยเราต้องใช้ชีวิตอย่างไร
เธอช่วยคิดหน่อยสิ
ครับ
เรื่อง จะอยู่ยังไงเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ย
ใช่ครับสี่คนดูสี่คนดูยังไม่หาย
สี่คนดูอีกแล้วเหรอ
ยัง ใช่ครับยังสี่คนดู
มีใครมั้งวะ
YouTube
โอ้โห
ไลฟ์สดนะไลฟ์สด YouTube คือ
ทุกวันเนี่ย เราอยู่ด้วย พรหมวิหารสี่ สติ เฮ้ยลืมไปแล้ว
ไม่จริงลุงพูดเลย ลุงเอาจริงๆเด็กเอาเด็กน้อยยุคส่วนมากเขาจะติดตามผม ผมจะสายฮาไง ผมจะให้ความคิดเขา เนี่ยจาก ผมลงแต่คลิปฮาๆไงแต่ผมอยากให้เขาใช้ชีวิต FC ทุกคนนะ 5คนนะเพิ่มมาอีกคนนึงแหละ
อืม
อยากใช้ชีวิต ให้ลุงคุยว่าหลังจากเนี้ยเราจะต้องใช้ชีวิตยังไง
อันดับแรก
คือ
สติต้องมาก่อน
ทิ้งเมียไม่ใช่
เว้ยเรื่องเมีย
ไม่ใช่นะ
ไอ้เมียนั่นคือ
เจ็ดคนละ7คนละเพิ่มมาเพราะว่าหนึ่งผมลงคลิปแต่ฮา
หาดิ
YouTube ใช่
เฮ้ยมีหาด้วย
คือ ใช่แต่เรื่องไร้สาระเขาอาจจะงงเขาเอ๊ะ
เออ
จู่ๆจะมีเรื่องไร้สาระ ผมอยากให้เขาใช้ชีวิตแบบว่า ยังไงให้หลังจากนี้อะ เราต้องใช้ชีวิตยังไงลุง เราต้องมีเมียน้อยไม่ใช่ เนี่ยติดตลก
ทุกวันเนี่ย
10คนละ
ทุกวันนี้นะ
10 คนดู10คนดู
อยู่ด้วยสติและปัญญา
ครับ แล้ว
ทุกวัน สติคือเราต้องรอบรู้ทุกอย่าง ให้ใช้สติ จะพูดยังไงดีวะ
เนี่ย5คนดูเลยเห็นไหม อย่าพูดถึงเมียดิอย่าไปพูดถึงนั่นดิ
อะไรวะเรื่องเมียเมียเราไม่ได้พูดถึง
อ๋อไม่ได้พูดถึงครับ
เรื่องเมีย ทุกคนรู้อยู่แล้ว
ใช่เพราะเรา
เพราะว่าเมียนี่เป็นคู่ชีวิต
ฟังนะ ครับ FC ทุกคนครับ
ใช่ไหมล่ะ เรา
เมียไม่ใช่เมียนะ11คน11คนดูผมไม่ได้โกหกนะลุงเอ๊ะ
เมีย
จาก5ขึ้นมา11ผมไม่ได้โกหกลุง
เฮ้ยบอก
อ่า
เมีย เป็นคู่ชีวิต เขาจะเป็นที่ปรึกษาของเราตลอด
ครับ
ไม่ใช่ว่าเมียจะอยู่ได้วันสองวัน เมีย
ครับ
อยู่กับเราตลอดชีวิต
ใช่เพราะหนึ่งคือ นอกจากเมียแล้วไม่มีใครเอาเราแล้ว
ใช่
<laughs> ไม่ใช่พี่น้องคือKFC คือเมียคือมาที่หนึ่ง
ใช่เมียต้องมาที่หนึ่ง
โอ้ 18 คนดูหนึ่งกดไลค์
จะทำอะไร ทุกอย่าง เราต้องปรึกษา
ต้องปรึกษาเมีย
คือคนร่วมชีวิตก็เรา
คนร่วมชีวิตนะพี่น้องทุกคน FC ทุกคน เอาจริงๆ
ไม่ใช่ปล่อย ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยว่าเอ้ยเขาไม่สำคัญเขาสำคัญนะ
อย่า หนึ่ง ครอบครัวชีวิตคนเราเอาจริงๆ ผม
ชีวิต ครอบครัวเมีย
ลุงแกมีเมียมา
ต้องมีความสำคัญเหมือนกัน
10คนอันนี้คนที่11นะที่แกพูดใช่ไหม
เฮ้ย มั่ว
อ๋อไม่ใช่เอาคนเดียวคนเดียว
คนเดียว 11น่ะถือบุญยัง
อ๋อโอ้ พอโอ้นี้อย่าไปใส่ร้ายลุงใช่คนเดียวคนเดียวคนเดียว
เฮ้ย พูดอย่างนี้ได้ยังไง คนเราอ่ะ
ผมติดตลกแต่ฟังลุงครับฟัง
อ๋อติดตลกเงี้ย เฮ้ยอะไรวะ
12คนดู
เฮ้ยมันขึ้นไวขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาไว้จริงๆเนี่ย12คนดูเนี่ย
อือหือ
1ไลค์ YouTube คือว่าเนี่ยลุงคือแรงบันดาลใจของผมคือ แกสร้างบ้าน3หลังมีเมียน้อย3คนแล้วแกมีลูกอีก22คนแล้วแกสร้างตึกอีก13ชั้น
พูดตลกเนาะ
งง โอ้โห เอ้า
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ยังไงวะ
อ้าวก็ผมพูด
เสีย เสียสถาบัน
อ้าวจริงๆอ้าวลุงไปโกหกใครก็ลุงพูดเอง
เฮ้ยพูดตอนไหน
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมผมพูดเอง
อ่า เฮ้ยเธอเป็นพยานนะ
<laughs>
เฮ้ยบุญยังนี้มันพูดติดตลกแต่ว่าเฮ้ยเหมือนเรื่องจริงเลย
เออ เรื่องจริงเออเออ <laughs>
<laughs> เหมือนเรื่องจริงเลยนะ เออ พูดอย่างนี้ยังไงอ่ะ
อ้าวโอเคโอเค
เฮ้ยเมีย
เมีย
เมียเป็นคู่ชีวิต
ครับ
จะทำอะไรเราต้องปรึกษากั
ใช่ใช่ครับ
น อย่า
อย่าไป อย่าไปซีเรียสกับลุงเลย17 คนเนี่ยเห็นไหม
เออ อย่าให้
17คนดู
น้อยเนื้อต่ำใจว่าเฮ้ยเขาไม่มีค่า เมียมีค่าเสมอ
มีแต่อย่าให้จับได้ ถ้าจับได้ปุ๊บคือ
ตาย ขอขาด เออ
ขอล่าง
เออทุกอย่าง
<chuckles> ขอล่าง <chuckles>
ไปหมด
10อ๋อครับผม18คนดูครับ คุยกับลุงผม มีผมมีอคติเยอะเลย
มี
จริงๆ
เฮ้ย
ผม
พูดได้ยังไงวะมันมีอคติ
ไม่อคติมีความรู้มีอคติเอยเขาเรียกอะไรผีมพูดผิดเดี๋ยวผมพูดผิดมี
ม
เขาเรียกกันเลยอ้าว เขาเรียก คณะคติ ที่ดี เนี่ยเห็นไหมผมก็พูดผิดอีก เห็นไหมอ้าวคุยกับลุงอ้าวเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยอย่าโชว์หน้า
เขาเรียก
คนเราไม่มันไม่หล่อไม่มีวาสนาเข้ากล้องกับใคร
ไม่ใช่ อันนี้คือลุงที่
คือ ได้ยินเสียงคำพูดก็พอแล้ว
ไม่ใช่ที่ ลุงแกดีนะแกมีเมีย
ทุกวันหน้าเรา
แกมีเมียหนึ่งคนแกมีลูกสามคนแล้ว แก
เฮ้ย
เอาพูดไงแก คนดีคนหนึ่งอะที่ว่าที่ไม่เอาเปรียบใครอะ แม้กระทั่งเมียแกก็เอาเปรียบตลอดเฮ้ยไม่ใช่
พูดอย่างนี้ได้ไงวะ
อ๋อไม่ใช่ แกไม่เอาเปรียบครอบครัวแก
เฮ้ย เธอ พี่เอาเปรียบเธอป่ะ
แล้ว
เออ
ใช่เมียแกยืนยันแล้ว
น่าเห็นไหม หลักฐาน
แกไม่เคยเอาเปรียบใครแล้ว ประสบความสำเร็จคนหนึ่งอะคนคนหนึ่งอะแล้ว ไม่รู้อะความสำเร็จอะ
มีบ้าน
มีรถมีรถมีบ้าน เอาพูดง่ายๆแล้วแกขายหมดแล้วแกเอาไปลงไก่
มีที่
ลงน้ำเต้า <chuckles> หยอกหยอก
เฮ้ย
หยอกหยอก
พูดอย่างนี้ยังไงวะ
สิบสิบอ่ะสิบ 10คนดู10คนดู
เรื่องไก่นี่
ฮะเอออ๋อครับ
ไม่เคยพูดถึงเลยอะ
พอแก ประสบผลความสำเร็จของแกแล้วคือ บ้านแกก็เสร็จแล้วหมดทุกอย่างลูกเต้าแกก็มีหมดแล้ว แต่ว่า ผมชอบอคติแกคำหนึ่งคือว่า
ฮะ หมวยไปนอนแล้วเบื่อผัว
เมีย
ผัวมันขี้เหล้า
เมียแกมาด้วยแล้วแกจะให้
ผัวขี้เหล้าเมายาดูเลย ขวดสองขวดก็ไม่เอา ต้องเติมโน่นสามขวดสี่ขวด
ทะเลาะแล้ว
ต้อง
ทะเลาะแล้วลุงกับป้าทะเลาะกัน
ลดอ่ะ เออต้อง เออ
จะพาลุงไปเที่ยวคาราโอเกะวันเนี้ย
อยู่ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ฝั่งโน้นก็ไม่ได้ต้องไปยืมรถเขาเพื่อไปซื้อ เบียร์มากินเพื่อ ตัดกำลังใจ เครียดกับเมียเออ
ใช่ไม่ใช่ลุงนะ ไม่ใช่ลุงนะไม่เกี่ยวกับลุงอะ
เอ้ยกินเพื่อสุขภาพอะไร
ไม่มีคนดูเลยลุงอะ
ถ้าสองขวดอ่ะมันเพื่อสุขภาพแต่สี่ขวดอ่ะ มันมรณภาพ
ใช่ครับ
เออคนเราอ่ะ
ใช่
อยู่เพื่อกินกินเพื่ออยู่
เดี๋ยวผมฝากลุงไว้สักคนหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวผม
แข็งแต่แรงไม่มี
ไม่ได้ยินนะ FC หุบไว้ปิดไว้ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
คนเราอ่ะ
เดี๋ยว
ทำอะไรก็รู้อยู่
ผมดื่มน้ำชาก่อน
คนเราอ่ะทำอะไรก็รู้อยู่แก่ใจ มันหนีไปไม่พ้นหรอก
เดี๋ยวผมฝากลุงไว้คนหนึ่งนะเดี๋ยว ผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
คนเราจะอยู่ได้เพื่อ
ถ้าคุณพวกคุณทิ้งผมเหมือน คุณก็
ทิ้งเมีย
ทิ้งลุง ฮะ ทิ้งลุง อ่ะ15คนดูอ่ะ
ทิ้งผมแล้วเหมือนทิ้งเมียเลยครับ
เอา เอาขอ 3ไลค์อ่ะผมกลับมาขอ3 ไลค์อ่ะ
เมีย เมีย เมียเป็นคู่ชีวิตทำอะไรก็เมีย
กดให้ผมแค่3 ไลค์พอ
อยู่ได้ก็เพราะเมีย
ผมฝากลุงด้วยนะ
ถ้าไม่มีเมียนะ
ผมฝากลุงด้วย
จบ เฮ้ยเดี๋ยวปวดเยี่ยวเหมือนกัน
เอ้า ฝากนะฝากกล้องไว้นะถ้ากล้องหายปุ๊บ FC ทุกคน รับผิดชอบด้วย อ้าว13คนดูนะกลับมา13คนดู เอาแค่3ไลค์พอ
ทำไรเลยเหรอ
กดผม 3ไลค์ใช่
โอ้โหมันเก่าขนาดนั้นเลยอะ
ใช่ผม โอ้โห โอ้โห2ไลค์ก็ยากยาก ไม่มีใครรักผมเลยลุง
นะ
อ่ะ 14คนดู
ใครๆก็ไม่รักผมแต่พระพรหมก็ยังส่ายหน้าเลย
เมื่อกี้เป็นนะทำเจออะไรเนี่ย เดี๋ยวฝากลุงไว้นะ ฝากลุงไว้คนหนึ่งครับผม
ทำแบบนี้ลูกพี่ผมจะไม่ว่าเหรอครับ
เพราะว่าโอ้โหข้อความโดยตรวจสอบ
ผมอ่ะ
เอาไว้หน้าลูกพี่มาลูกพี่เราจะว่าเอา
ผม โดนละเมิ
ผมอ่ะ
ดข้อความ
ทำดีมานาน มาจบแค่วันนี้เพื่อ
ข้อความถูกจำกัดโอ้โหระงับ มันมี FC เนี่ยมันจะมีคนคอมเมนต์อยู่แต่เขา มันไม่ขึ้นน่ะเหมือนผมโดน ทำผิดกฎชุมชน
บางอย่างอ่ะ
ใช่ครับเพราะเหมือน
บางอย่างก็ทำไม่ได้
ถูกระงับเพื่อตรวจสอบ
เราอย่าปาปิ้ง
ข้อความ เพราะว่าบางทีข้อความเข้ามาเขาก็ด่าผมเขาก็ว่าผม
ใช่ดิ
แล้วตอนนี้
อันไหนออกไม่ได้เราก็ไม่ออกอันไหนออกได้เราก็ออก เห็นไหมเธอ
13คนดู นี่ ลุง2 ไลค์แล้วเอาขอ3ไลค์
เฮ้ย ออกกล้องอ่ะ
3ไลค์ผม
มันออก กับเราสองคนก็พอแล้ว
ขอ3 ไลค์
จะออกกับคนอื่นอ่ะ มันไม่มีประโยชน์
แล้วใช่คุยกับลุง อีก1ไลค์เอาอีก1ไลค์ ให้คุยกับลุง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันทำได้ยังไง
เดี๋ยวผมขอเข้าห้องน้ำแล้วเอา
มันบาปกรรม
ฝากลุงไว้ก่อน
บาปกรรมเฮ้ย
ฝากลุงไว้คนหนึ่งเดี๋ยวผม
ตอนนี้คุยกับเมียอยู่
อีกไลน์หนึ่งอ่ะอีกไลน์หนึ่งเอา
คุยกับเมียอยู่ เมียคือชีวิตของเรา จะทำอะไรก็ ต้องนึกถึงหน้าเมียไว้
เหรอ
เออ เพราะว่าคนอื่นอ่ะ มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิตหรอก ที่อยู่กับเราตลอดชีวิตก็คือเมีย จริงว่าทีละ
เอาอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้อาจไม่ใช่เมียก็ได้แหม
คนเรา ถ้าใจไม่ว่างมันก็อย่างนั้นแหละ ถ้าซื่อตรงต่อกันมันก็ ธรรมดา
ไปนอนได้แล้วไป
นะ หรือมัน 4 ทุ่มแล้วเนี่ย
ไปนอนได้แล้ว
คนเราจะมีเมียเราก็ต้องซื่อตรงกับเมีย ไม่ใช่ มีเมียเราไปซื่อตรงกับคนอื่นไง มันก็ไม่ใช่หรอก อะไรวะ เฮ้ยบุญยังทำไงเนี่ย
เดี๋ยวก็ไปเข้าห้องน้ำค่ะไป
ปวดเยี่ยวเหมือนกันนะ
เอาก็ไปดิ ก็เมื่อกี้ยังว่าจะไปเข้าห้องน้ำ
อยากจะไปเข้าห้องน้ำอยู่ แต่ไฟมันมืดตึ๊บเลยว่ะ
เอาเขาไม่ได้เปิดไฟอ่ะ
คือไฟมัน เหมือนไฟมันขาดหรือเปล่าไม่รู้
ที่ห้องน้ำอ่ะ
อืม
แสดงไฟด้าบางทีห้องน้ำถ้ามืดตึ๊บเพราะธรรมดาไฟมันยังมีตลอดอยู่ แต่ที่บ้านเราไฟมืดตึ๊บแล้วไม่มีแสงแล้วอะ
ไม่มีแสงเลยเนี่ย ไอ้โซลาร์เซลล์เราใช้ไม่ได้เนี่ย
ถ้าคนกูฉันกลัวไส้มันจะรูดเนี่ยไฟไม่มีเลย เมื่อคืนนี้ก็มีหน่อยหนึ่งแค่นั้นแหละก็ไม่มีเนี่ยนี่ก็ไม่มี ต้องเปลี่ยนแท่งใหม่หรือมั้งมันไส้มันหลุดหรือเปล่า
น่ากลัว เฮ้ย จะทำอะไรก็ใช้สติ ใช้ปัญญา ใช้ขันติ อย่านอนนะไง บุญยังทำอะไรอยู่เนี่ย
เมายังอ่ะ
อย่างโอ้
ยังลุงยังไม่เมาเลยป้า
ย
โอ้ ป้ายังไม่นอนอีก
อะไรวะ
ป้ายังไม่นอนเลยป้า
เฮ้ยได้กี่ไลค์
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ได้กี่ไลค์แล้ว เฮ้ย
<laughs>
ได้กี่ไลค์แล้ว
สองไร่ยังไม่ถึงสามไร่เลยลุง
โอ้จะเอาต้อง3ไลค์เลยเหรอ
โอ้ มันไม่ขึ้นเลยสามขอสามไร่ได้ไหมเอ้า จะนอนแล้วเนี่ย โอ้ข้อความโดนโอ้ผม นี่แหละผมมันผิดกฎชุมชนไง มัน คำหยาบคำอะไรก็ไม่ได้พูดอะไรก็ไม่ได้
ใช่ แต่
ใช่
โทรศัพท์มันคำหยาบไม่ได้ พูดอะไรก็ คือมันต้องใช้สติ
ใช่ครับเพราะว่า
สติ ปัญญา สองอย่างเนี่ย
ใช่ครับขอ FC ขอ
เราคุยทำไมเราคุยกันธรรมดายังด่าอะไรยังไม่ค่อยได้เลย
มัน มัน ถูกระงับเลย
เออ
เนี่ย
ข้อความมันเขาอยากจะคุยกับเราแต่เขาคุยกับเราไม่ได้
มันไม่ได้หรอกคนเราอะ
ครับผม
จะอยู่ด้วยกันเรามันต้อง นึกถึงชุมชนด้วย
ใช่ใช่ใช่
ทำอะไรอะ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละลุง
เราอย่าไปใช้แบบสุ่มสี่สุ่มห้า
ใช่ครับ
เราด่ากันยังไม่ได้เลย
ใช่ใช่
ยาก
ใช่ใช่
คำหยาบ
ใช่ด่าได้แต่
ไม่ได้
พอคำหยาบปุ๊บก็โดน
ใช่พูดคำหยาบยังไม่ได้เลย
ครับใช่
ด่ายังไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ยิ่งด่าอะไรนั่นก็ ปึ๊บ
จะทำอะไรก็ใช้สติก็แล้วกัน
ใช่ใช่ครับ
ก็มีสติ
นี่มีสติอย่างเดียวมีสติอย่างเดียวไม่ได้นะพี่มันต้องมีสตางค์ด้วย
จ้ะป้าใช่ถูกป้าถูกเลยนะ ลุงต้อง ไม่ใช่นะบางที เนี่ยบางทีลุงก็พูดผิด
อะไร อันดับหนึ่งเลยคือสติ สติเนี่ยต้องมาก่อนทุกอย่าง
ใช่ครับ
จะทำอะไรก็ต้องมีสติเฮ้ยพอแล้วพอแล้วเฮ้ยพอแล้ว
ครับอันนี้ของลุงเลยแหละเปิดแล้วผมเปิดแล้ว
ยังไม่หมดเลยนะ
เปิดแล้วไม่รู้เลยผมก็รับผิดชอบของผม
อะไร
ลุงก็ต้องรับผิดชอบของลุง
อุ้ย
ก็
เดี๋ยวเบียร์ก็ด่าเลยอ่ะ ตายแล้ว
ไม่รู้หรอก ป้าไม่รู้
ไม่รู้อะไรเนี่ยนะมันนั่งมองอยู่เนี่ย
นั่งมองอย่างนี้ก็หน้ากล้องเห็นแต่หน้าลุง
โอ้ย เรา
น่ะเห็นไหม
เราก็รู้จักตัวเองว่าเป็นยังไง
ครับ เหมือนกันผมก็
จะทำอะไรก็ต้องมีสติ
เมา ครับ
สติ
ป้าก็ต้องมองต้องมีสตังค์ด้วย
เออสติก็ต้องมีสตางค์ด้วยถ้ามีแต่สติอย่างเดียวสตางค์ไม่มีก็เท่านั้นแหละ
น่ะ ใช่ ป้าก็ต้องป้าพูดถูก ผมไม่เถียงป้าเลย ลุงพูดผิดมีสติอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหม FC
งั้นก็มีขันติเหรอ ขันติคือความอดทน
โอ้โห โอ้โหข้อความอ่านไม่ได้เลย
โสรจะคือความเสงี่ยม ปัญญาคือความรอบรู้
ดูข้อความซ่อนแสดง
แต่พ่อรู้อะไรบ้างอะพี่
เฮ้ย รู้เมียคนเดียวก็พอแล้ว
เหรอนึกว่ารอบรู้อย่างอื่นด้วย
อืม คืออย่าพูดไปมัน เงียบไป
โอ้โหแสดงข้อความไม่รู้เลยใครแสดงข้อความเลย
คนอื่นเขาจะรู้
เออหมดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
วัดพี่น้องเลย
โอ้ยตายแล้วทีนี้
ได้สองไร่เองเนี่ย
<laughs> สองไรนี่ห้าคนดูตอนนี้เขายังงงอยู่ว่านี่อะไรทำอะไรกันเนี่ย
นั่งคุยกัน
ว่าห้าคนดูลุง
ก็บอกว่านั่งคุยกันเปลี่ยนความรู้เฉยๆ
ใช่เพราะว่าคนเข้ามาดูเขาก็ไม่รู้ว่าเราคุยแต่กันเนาะลุง
เฮ้ยคุยกันก็
เอาสรุปเลยนะห้าคนเนี่ยคือว่าคุณน่ะต้อง รัก เมียแล้วเมียรักคุณแล้วคุณต้องดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด
เมียเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
มัน
เราอย่าปล่อยปละละเลย
ถูกใช่คนที่ดูแลเราคือหนึ่งใช่ไหมลุง ที่ว่า
ใช่
ยามทุกข์ยามยาก ไม่รู้แหละเอาพูดง่ายๆคนคู่ครองเราอะเราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด
เฮ้ยเป็นหมด
ไปแล้วมั้งพวก
นะ ยังไม่
เมาไปแล้วมั้ง
ยัง
เพราะว่า
มันจะว่าโอ้ยร้อยวันพันปีลุงไม่เคยพูดขนาดนี้โอ้วันนี้ทำไมลุงพูดมากจัง
ผม <laughs>
ยังเลยทำให้เสียคนนี่สิ ดูสิเนี่ย
พาลุงกินเหล้าไงวันเนี้ย
พากินเหล้าเอ้
พาลุงกินเหล้า
ยมันคนเรา
ปกติลุงไม่กินจริงๆ FC
ธรรมดา
ไม่ใช่แบบนี้เอ๊ะวันนี้ทำไมลุง
ผมขอ
เออ
ลงไลน์วันนี้นะวันนี้พาลุงกิน วันเนี้ย
ตายเลยมันก็เมาเนี่ยสิ
แต่ <laughs> ลุงไม่กินหรอกแต่ว่า
คนเรากินเหล้าไม่กินเบียร์ไม่เมาก็ไม่ใช่คนแล้ว
ผม <laughs> เนี่ยเอาลุงเอาลา
คนเราอยู่ได้
เอาลุงลา FC หน่อยเอาครับ6 คนเอา
ได้ยังไง
ลาคือว่า เอาที่ว่าลุงแบบเหมือน
เฮ้ยพูดไม่เป็นหรอกเรื่องนี้
ไม่รู้เหมือนว่าลุงจะพาใครนอนเหมือนพาลูกหลานนอนอ่ะลูกหลานไม่อยากจะนอนลุงก็ต้องพาลูกหลานนอน
อะไรวะ
ไม่รู้แหละก็เหมือนว่า
ลูกหลาน
ลูกหลาน จะนอนแล้วอย่างเงี้ย
ลูกหลาน
ลุงจะนอนแล้ว
เฮ้ยกำลังมึนเลย
บอกลูกหลานอ่ะ
มึนน่ะ
เอาพูดยังไงก็ได้พูด FC ผมอ่ะ
มึนน่ะ อย่าเอ้ยไปนอนเถอะ ง่วงนอนแล้ว
โอเครู้เรื่องนะ <laughs> เนี่ยลุงก็เป็นคนเงี้ยผมชอบลุงเงี้ยแหละ อ๋อคนดูยังไม่หายอย่างน้อยก็เราก็ โอเคครับสวัสดีครับ
อะไรเนี่ย เธอพาไปห้องน้ำหน่อยดิ
ผมมืดลุงมืด